อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ครับ วันนี้เราอยู่กันใน Luna Origin นะครับ วันนี้จะเออมาพูดถึงการเก็บเลเวลนะครับ แป๊บเดียว หกสิบ บวก ถ้าเกิดทำตามนี้นะครับเออแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตแจก สิบ โค้ดก่อนเลยสำหรับเออคนที่พลาดเมื่อวานนะครับ อันนี้คือเป็นการรวมโค้ดที่มีอยู่นะตอนนี้มีทั้งหมด สิบ โค้ดนะครับ วิธีใส่ให้เพื่อนๆไปกดลิงก์ใต้คลิปเลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่เซเวอร์ ตัวละคร แล้วก็เอ่ออันที่สี่เนี่ยใส่โค้ด อันนี้เพื่อนๆเรียงใส่เลยครับ สิบ อัน ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วกันนะครับเอาต่อไปการเก็บเลเวลนะครับ อยากเร่งเลเวลไวๆทำยังไงอันดับแรกคือเพื่อนๆเห็นขวาบนไหมครับ ให้เพื่อนๆทำ quest ควบคู่กัน เป็นไปได้เป็น quest หลักอ๋อได้ เอ็กซ์ พี เยอะ แต่ถ้าเกิดสมมติ quest หลักหมดหรืออะไรก็ไม่ให้ให้มาทำ quest ฟ้าครับ แต่ให้เน้น quest ที่มันตีมอนเพราะมันจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะ แค่นั้นเองหลักๆอ่ะต่อไปก็คือการกดใบ เอ็กซ์ พี คูณนะครับ นี่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องเปย์แล้ว ถ้าเกิดสุลต่านที่เขาเปย์หนักๆเขากด เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยทุกหนึ่งชั่วโมง กด ยี่สิบสี่ ใบก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะเนาะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยเขาจะมีแจกให้ประมาณ ห้า ใบ พอหมดแล้วเพื่อนๆต้องไปซื้อครับ หรือว่าจะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เห็นปะมันก็มีหามาจากใน quest เกมเนี่ย เอ็กซ์ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย เราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ แต่คือเราพยายามกดใบ เอ็กซ์ พี พวกเนี้ยควบคู่กับการฟาร์ม quest ครับ มันจะไว ก็คือว่าเกมนี้ยังไงก็แล้วแต่ครับ จะฟาร์มยังไงก็ต้องทำ quest ควบคู่กัน เพราะว่าไม่ได้ เอ็กซ์ พี อ่าต่อไปวิธีการดู เอ็กซ์ พี นะครับ ให้กดตรงกลางเห็นไหมครับ ตรงที่เป็นเครื่องหมายแชทจุดๆ พอกดเครื่องหมายแชทจุดๆ ให้เพื่อนๆกดซ้ายบนเห็นไหมครับเขาสามเห็นป่ะมันจะดู เอ็กซ์ พี ได้ ได้ เอ็กซ์ พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด อันนี้มีคูณ ห้าสิบ อยู่ ปกติถ้าไม่คูณ ห้าสิบ จะได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ อันนี้ก็จะบวกอีกประมาณเกือบๆ สี่สิบ กว่าๆนะครับ มันจะทำให้เราไว อ่ะต่อไปข้อที่สามนะครับ การเก็บเลเวลไวแบบนี้ก็คือให้ชวนปาร์ตี้ครับ เพื่อนๆเห็นซ้ายบนไหม กดตรงนี้แล้วกดสร้าง เสร็จแล้วไล่ชวนทุกคนให้หมดเลยครับ คืออันนี้บางคนไม่รู้ว่าการเข้าปาร์ตี้อ่ะมันไม่ได้หา เอ็กซ์ พี นะ แต่มันแต่มันจะบวก เอ็กซ์ พี ไม่เยอะแต่มันก็คือบวกเนี่ยให้เพื่อนๆไล่ชวนทุกคนเลยครับ มันจะรับปาร์ตี้ได้ทั้งหมดเจ็ดคน แต่อันนี้ตอนเช้าไม่น่ามีใครอยู่มีของไม่ชวนแล้ว พอเพื่อนๆชวนเข้าปาร์ตี้เจ็ดคนใช่ป่ะเอ่อทุกคนจะต้องยังไงครับ จะต้องอยู่ map เดียวกันนะ ถ้าเกิดเนี่ยยังมีอยู่ที่เอ่อหูบ หูบ หูผาชันเสียงลม ทุกคนในปาร์ตี้เจ็ดคนต้องอยู่ในหุบเขาหมดครับ เป็นแผนในในแผนที่นี้จะอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่ว่าต้องอยู่แผนแบบแบบเดียวกัน นี่เพื่อนๆกดตรงกลางปาร์ตี้ครับมันจะมีบอกเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราเรารับคนอื่นอย่างเงี้ยเนี่ยครบตรงนี้เมื่อไหร่มันจะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มเนี่ยจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เอ่อ database ที่เราได้ปกติ แต่คือเราชวนทุกคนเข้ามาครับชวนให้หมดเลยมีใครก็แล้วแต่เจ็ดคน เอ็กซ์ พี เกมนี้ไม่มีหาร ยิ่งชวนเราก็ได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มอาจจะกลายเป็น เอ็กซ์ พี ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเมื่อวานที่หมี test อะนะก็คือเราได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มแค่นั้นครับส่วน เอ็กซ์ พี ใครค่าของใครก็ของมันแค่นั้นเองจบ อ่าแล้วแล้วก็ข้อที่สามครับบอทต้องพยายามยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นไปได้ก็เปิดในคอมทิ้งไปเลยประมาณนี้นะเปิดในคอมทิ้งไปเลยนะครับเปิดในคอมทิ้งคิดว่าถ้าเกิดเกมที่ต้องบอททั้งวันทั้งคืนแบบเนี้ย เออแล้วก็กดไป เอ็กซ์ พี ยาวๆอย่างเงี้ยนะหมีคิดว่าเราควรไปเปิดในคอมครับอันนี้ขอแนะนำนะ แอล ดี Player เลยครับพอดีเขาจ้างหมีก็เลยต้อง <laughs> ก็เลยต้องโปรโมทสักนิดนึงนะครับยังไงก็อย่าลืมไปโหลด แอล ดี Player เล่นครับรับประกันโอ้โห Luna ลื่นไหลโอ้โหยิงมันสะใจจริงๆไม่มีลื่นไหลอ่ะโอเคครับยังไงก็ขอให้ทุกคนเล่นเกม Luna Origin อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนเลเวล ห้าสิบหกสิบ บวกไวๆแล้วเจอกันนะครับอันนี้คือเทคนิคของเซิร์ฟนอกที่เขาปั้นเลเวลกัน หกสิบเจ็ดสิบ นะครับ